ค่ะขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการเรื่องเน่าๆของเจ้าไทยในชื่อเรื่องตอนว่ารัชทายืดวืดบัลลังก์นะคะก็ขอบคุณอาจารย์หวานที่ช่วยนำลิงก์ไปเผยแผ่ต่อนะคะทราบว่ายอดดูในห้องของอาจารย์หวานนะคะก็พันกว่าคนแล้วขอบคุณอาจารย์หวานมากๆค่ะ ก็ทีนี้ก็จะกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณลุงนะคะในสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ ก็ทราบว่าตอนนี้นะคะมันต้องดำกันทั้งแผ่นดินเลยทำให้คนที่ คลั่งจนเสียสติเนี่ยนะคือใครไม่ใส่เสื้อดำนะคะไปไหนมาไหนเนี่ยก็ถูกถ่ายรูปประจานนะคะไปประจานในเฟซให้คนมารุมด่าหาว่าไม่จงรักภักดีนะคะแค่การไม่ใส่เสื้อดำหรือแม้กระทั่งว่าการโพสต์เฟซในเรื่องของการ ถ่ายรูปคู่นะคะถ่ายรูปอาหารอะไรอย่างเงี้ย คนที่คลั่งจนเสียสติก็พยายามจะชักโยงไปว่าเป็นพวกที่หมิ่นสถาบันเป็นพวกที่ไม่รู้จักกาลเทศะซึ่งมันเป็นสภาวะสถานการณ์ที่อยู่ในความเศร้าโศกเสียใจไม่ควรที่จะมาทำอะไรแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้แสดงให้พวกเรานะคะที่ต้องการเปลี่ยนระบอบเนี่ยได้ประเมินเห็นแล้วว่า คนไทยที่ยังรักเจ้าจนคลั่งขนาดนี้นะยังมีเยอะอยู่นะคะในประเทศไทยเพราะฉะนั้นในขบวนการที่เราจะเปลี่ยนระบอบกันอย่างนี้จะมีความยากง่ายเพียงใดคะคุณลุงคะ
ต้องเข้าใจว่าไอ้ระบอบศักดินาเนี่ยมันเป็นระบอบที่ล้าหลังสุดขั้วจริงๆเพราะฉะนั้นไอ้ที่คุณเห็นทุกวันเนี่ยมันก็คือความล้าหลังสุดขั้ว
ค่ะ ล้าหลังเลยใช่ไหมคะ
เขาขยัน over propaganda
อืม
โฆษณาเกินจริงอ่ะ มันเหมือนสร้างอุปทานให้คนรู้สึกว่าโอ้มันทำกันหมดเลยนะ ถ้าใครไม่ดำหน้าดูเดี๋ยวโดนตืบ ไปพูดว่าเกิดแก่เจ็บตายธรรมดาก็ไม่ได้ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะพระก็เทศใช่ไหม
ค่ะ
เกิดแก่เจ็บตายธรรมดานี่ไม่ได้คุณดูถูกพ่อ คือเรื่องของเรื่องเขาไม่ใช่พ่อคุณและเขาก็ไม่ใช่พ่อของแผ่นดินนะครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้เป็นหลักของประชาธิปไตยหลักแห่งความเจริญเขาเป็น พ่อของคสช.ใช่
อืม
พ่อของเผด็จการใช่ครับ เป็นพ่อของคนที่ไม่เท่าเทียมมาใช่เป็นพ่อเสียโอเป็นพ่อที่ คุณจะต้องไปกราบตีนกราบเท้าอันนั้นใช่ครับ เขาเป็นพ่อของแผ่นดินแต่มันเป็นแผ่นดินเผด็จการเป็นแผ่นดินที่ไม่เท่าเทียมกัน
ค่ะ
เป็นแผ่นดินที่คุณวิจารณ์ไม่ได้คุณตรวจสอบไม่ได้ คุณต้องเคารพสักการะ เป็นแผ่นดินที่ว่ามันโกหกมันตอแหลรวยที่สุดในโลกแต่มาเศรษฐกิจพอเพียง
ใช่
บีบหลอดยาสีฟันขนาดที่ผ่านงบปีหนึ่ง เกือบ 20,000 ล้านแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่แค่เสื้อดำครับน้องแยม
ยังไงคะ
มันหน้าดำด้วย
ต้องหน้าดำด้วย
หน้าดำคร่ำเครียดคือแย่กันหมดแล้วอ่ะ การท่องเที่ยวชิบหายหมดห้ามบันเทิงขอความร่วมมือครับ ผมไม่รู้คุณขอความร่วมมือยังไงนะ คือมันจะห้ามมันก็กลัวดุเดือดใช่ไหมมันเรียกว่าขอความร่วมมือ แล้วคุณจะทำยังไงขอความร่วมมือ ผมว่ามีคนหนึ่งที่พูดเข้าท่าหน่อยนะทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริพันนวดีเนี่ย
ค่ะ
แกก็ไปอยู่หน้าวัดพระแก้วนะเอาอาหาร มาแจกชาวบ้าน แล้วแกก็พูดว่ามาร่วมแสดงความเสียใจแล้วก็ครอบครัวเดียวกันเราพวกของพ่อเรา พ่อของเราทุกคนเราภูมิใจให้กำลังใจซึ่งกันและกันต่อไปก็ช่วยกันทำงานเดินไปข้างหน้า
อืม
ไม่ใช่เดินไปข้างหลังอันนี้ไม่รู้ด่าพ่อตัวเองก็เปล่านะ
<laughs>
ไม่ใช่ถอยหลังเข้าคลองโอเคขอบใจมากแล้วเจอกันใหม่
อืม
คือมันประเภทระบาดไปถึงเมืองนอก
อืม
หงแดงลิเวอร์พูลครับสโมสรดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อการเสด็จสวรรคตของพระเจ้าอยู่หัว คือมีการขึ้นแบนเนอร์นะ ขึ้นป้ายซึ่งจริงๆคือไปจ้างเขาโฆษณาหรือเปล่าไม่รู้นะ เว็บไซต์ Apple อย่างทางการในประเทศไทยปรับโฮมเพจเป็นขาวดำ
Apple
Google กับขาวดำช่วงหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นธรรมดาแล้ว มันประเภทแปลกมากครับ ดาราใหม่สุคนธวาเศร้าใจที่สุด ขอตามรอยพ่อหลวงนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ดำเนินชีวิต ว่าไปนั่น รัฐบาลขอระวังถูกลวงเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมศพ พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดบอกว่า มีคนไปโฆษณาร่วมเป็นเจ้าภาพ บำเพ็ญพระราชกุศล
อืม
สวดพระอภิธรรม ครบ 50 วันคืนละ
คือหากินกันละ อืม
20,000 ผมถามคุณนะ ในหลวงมันจนขนาดไหนว่ารถไมบัคคันละ75 ล้านเนี่ย
ใช่
เมื่อกี้มาถ่ายก็ทำไม มติสมาคมกีฬาฟุตบอลครับ17-1 17 สโมสร2สโมสร ยุติการแข่งขันต่อปีเพื่อถวายความอาลัย อันนี้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ค่ะ
แถล
แถลงการอย่างนั้นเลย
งบอกว่าปีนี้ไม่มีการแข่ง
อ
ก็เห็นด้วยครับอย่าไปแข่งเพราะว่ามันใส่ชุดดำหมดดูไม่ออกว่าใครเตะใคร
ืม <laughs>
กองเชียร์ก็เชียร์ไม่ได้อีก
ใช่ใช่
ใส่ชุดดำหมดกรรมการก็ดำสนามหญ้าก็ทาสีดำมันก็ดำปื้ดหมดถ่ายทอดสดก็สีดำอีก
ก็อย่าแข่งกันเลยดีกว่าค่ะ เออ ก็งดไปเลยงดการแข่งขันไปเลยถ้าอยากจะไว้อะไรจริงๆไม่ต้องมาแสดงแบบนี้หรอกค่ะ
แล้วก็มา รัฐมนตรีเศรษฐกิจสมคิดเจ้าศรีพิทักษ์
ค่ะ
ประสาน3แบงก์รัฐแจกผู้มีรายได้น้อย8ล้านราย แจกเสื้อดำนะ
อ๋อนึกว่าแจกเงิน
ไม่ใช่ครับ เพราะว่าต้องการเสื้อดำเพิ่ม10 เท่ากูถามว่าใส่แล้วมันจะยังไงไปเกาหลีเหนือ
อืม ก็จะสร้างภาพไงคะ
แล้วที่แย่กว่านั้นนะครับมหาดไทยออกคำสั่งนะงดคอนเสิร์ตทุกชนิด เทศกาลงดมีดนตรีการละเล่นแล้วมันจะเทศกาลอะไร
ก็ให้อยู่ในสภาวะที่เศร้าโศกเสียใจไปก่อนนี่
มันจะเศร้าเรื่องอะไรครับขอโทษนะครับแล้วมันได้อะไร แสดงอะไรแล้วในหลวง คุณเศร้าตรงไหนคุณถามทุกวันนี้ก่อนในหลวงประกาศตายคุณยังเศร้าไม่พอเลย ประเทศชิบหายวายป่วงอย่างนี้ข้าวจาก 15,000 เหลือ 7,000 มึงเศร้าไหม
อืม
ไม่เศร้า
ไม่เศร้าไม่รู้ไม่รู้สึก
เพราะอะไรครับเพราะเราได้ปราบคนโกงไง
อืม
คนโกงที่ทำให้ประเทศเจริญเราปราบหมด
อืม
เราคนดีที่ทำให้ประเทศชิบหายมาปกครองคสช.เนี่ยเป็นคนดีนะ
อืม
เสียอย่างเดียวมันบริหารแล้วชิบหาย
อืมบริหารไม่เป็น
ทักษิณมันจะบริหารดีช่างแม่มันแต่มันโกง เข้าใจหรือยัง
โอ้ยยังคสช.มันก็โกงยิ่งกว่าสิคะตรวจสอบไม่ได้แบบนี้
เขาเป็นคนดีอ่ะ
คนดีก็ไม่มีส่วนคนดีทำแบบนี้คุณอ้างมาแค่คำพูดหรือเปล่าว่าคนดี คนดีก็ทำให้เห็นสิคะว่าคนดีคุณโอ้
เขาบอกว่านะ จัดงานประจำปีได้ครับกาชาดบุญกฐินผ้าป่าโอเคจัดได้ นะ ปกติ แต่ไม่ควรมีการแสดงดนตรีหรือการละเล่นประกอบแล้วกูจะจัดไปทำไมเนี่ยกูถามมันเนี่ยไปงานวัดไม่มีดนตรีไม่มีการละเล่นเนี่ย
ก็ไม่ต้องจัด อืมจากที่มันเคยเป็น
ไปนั่งร้องไห้แข่งกันเหรอ
จากที่มันเคยเป็นก็ต้องเปลี่ยนไปอย่างนี้ก็ไม่ต้องจัดไงคะก็หยุดจัดกันไปเลย
สำหรับคนนี้ที่เป็นงานส่วนบุคคลเช่นงานมงคลสมรสงานบวชงานแข่งกีฬาสามารถดำเนินการปกติเพียงแต่ขอความร่วมมืองดเว้นการแสดงดนตรีการละเล่น
อ้าว
แต่งงานได้ครับแต่ห้ามร้องเพลง
อ้าวห้ามแสดงถึงความสุข
ห้ามละเล่นห้ามแย่กันไม่ได้
ตายแล้วงั้นงานบวชงาน
แต่งงานร้องไห้แต่อย่างเดียว
งานบวชงานแต่งก็ไม่ใช่งานมงคลแล้วค่ะ
ใส่ชุดดำด้วยนะเจ้าสาวเจ้าบ่าว
มันเหมือนอยู่งานศพอะก็ไม่ต้องจัด
ว่ามันคล้ายๆแวมไพร์
อืม
Twilight Zone
น่ากลัวกันไปใหญ่แล้วค่ะประเทศไทยนี้นะคะประชาชนไม่มีสติกันแล้ว
สำหรับคอนเสิร์ตไม่มีปัญหาครับขอความร่วมมือให้งดหรือเลื่อน
อืมนั่นแหละ
อันนี้ก็คือขอความร่วมมือแล้วถ้ากูไม่ร่วมมือมีอะไรเกิดขึ้น
อืม
มีไหม
ก็ต้องมี
ทหารแม่งเข้าไปปิดเดี๋ยวนี้มึงโดนกระทืบอีกมีคนเข้ามา
ใช่ใช่ ขนาดคนป้าคนแก่ๆที่เขาสติไม่เต็มนะคะคือเอาเรียกง่ายๆศัพท์แบบ ง่ายๆเลยคือคนบ้า
ไม่ต้องเป็นห่วงครับพี่น้อง
โดนตบปากแน่
ไม่ต้องเป็นห่วงเปิด19วัดให้ประชาชนนำรถไปจอดเพื่อเดินทางต่อรถสาธารณะเข้ากรุงเทพ
โอ้โห ขนาดนั้น
กูว่ามึงจะไปทำไมวะนะฮะ
ไม่อ่ะ
มันค่อนข้างแปลกนะ ตอนนี้ทำอะไรครับบิ๊กต๊อกไพบูลย์คุ้มฉายาเตรียมส่งหนังสือระดับทูตขอความร่วมมือส่งตัวคนผิดมาตรา112ที่หนีมาเนี่ย
อืม
<laughs> นะแล้วก็ไปมีการล้อมน้ำเต้าหู้ภูเก็ตโพสต์หมิ่นสถาบันไอ้ที่บอกว่าเกิดแก่เจ็บตายน่ะ
ค่ะ อือฮึ
ผมถามคุณนะครับพี่น้องครับ คุณจงรักภักดีใช่ไหมครับ
อืม
พระสอนว่าแก้ปัญหาต้องแก้ที่เหตุใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาโพสต์เขาว่าเนี่ยนะอย่างผมคุณบอก ตายไปแล้วทำไมคุณต้องมาว่าในหลวงอีก
อืม
ในหลวงตายไปแล้วนะเว้ย
อืม
ตายจริงเหรอ ผมถามคุณนะที่ผมพูดเนี่ยเพราะคุณ ทำว่าเผด็จการและทุกวันนี้เผด็จการก็ยังอยู่ใช่ไหม
อยู่ค่ะ
ถ้ามันตายพร้อมกับในหลวงผมจะไม่วิจารณ์เลยครับ
อืม
คสช.ตายพร้อมกับในหลวงองคมนตรีตายพร้อมในหลวง ระบอบอย่างนี้ตายพร้อมในหลวงโอเคจบผมจะไม่พูด แต่ระบอบนี้มันหนักกว่าเดิมอ่ะในหลวงตายปุ๊บแม่งห้ามนู่นห้ามนี่ใส่ชุดดำงดบันเทิง30 วัน ชิบหายไปเลยพี่น้อง
เขาให้ดูที่กาลเทศะไง
เผด็จการยังอย่างเดิมครับ และผมถามคุณนะ ส่งตัวคนทำผิด112ผมถามว่าใครทำผิด คนวิจารณ์ผิดหรือในหลวงทำผิดผมถามคุณ
อืม
ถ้าในหลวงไม่ยึดอำนาจใครจะมาวิจารณ์ในหลวงจริงไหม
ใช่ถ้าในหลวงดีจริงไม่มีใครวิจารณ์
ถ้าไม่มีคสช. มึงต้องแก้ที่เหตุครับ
อืม
ตัวเองเนี่ยไปทำไม่ดี
อืม
ตัวเองสำเร็เทเมาเล่นการพนันแล้วมึงจะไปโทษอะไร
อืม
ก็ตัวมึงทำตัวมึงเองอะ
ใช่ใช่
แล้วมึงไม่ใช่เรื่องส่วนตัวถ้ามึงไม่เก่งงบประมาณประเทศมึงอยู่กับบ้านอยู่กับวังนะ มึงจะไปทำวังเป็นบาร์เป็นซ่องเป็น บ่อนทำไปเลยครับผมไม่เกี่ยว คุณทำไปเลยครับมั่วข้างในผมไม่เกี่ยวนะ แต่สิ่งที่เกิดคือคุณใช้เงินของผม แล้วคุณเนี่ยยังมายึดอำนาจอีก คุณมาสร้างรัฐบาลปล้นเงิน2 ล้านล้านต่อปีนะ
อืม
คุณสารพัดที่คุณช่อฉนยักยอกเนี่ย ปัญหาคือตรงนั้นครับไม่แต่ปัญหาคือไม่ใช่คนวิจารณ์แต่ปัญหาคือมึงทำไม่ดีจริงไหม
ใช่
แล้วมึงแก้ปัญหาด้วยการจับคนวิจารณ์เหรอ
ก็ปัญหาคือเหตุมันคืออยู่ที่ว่าประชาชนยังเข้าใจผิดคิดว่าคนที่ดีที่สุดในแผ่นดินนี้ก็คือในหลวงไงเขาไม่คิดว่าในหลวงทำเรื่องผิดอะไรมาบ้างไง
สมมุติว่านะ สมมุติต้องแย่เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะ หมูก็เขียวๆนะแม่งจะเน่ามีเน่าแหละกินตุตุ
อ่า
แป้งก็ขึ้นลา
อืม
น้ำก็ เดือดบ้างไม่เดือดบ้าง
ค่ะ
เครื่องยาก็ขึ้นลาผมถามว่านะคนกินไม่หรอกเขาบอกเฮ้ยเอาอะไรมาทำว่าเหม็นชิบหายเลยกินแล้วท้องเสีย
แยมก็แจ้งจับ 112
น้องแยก็จับไปคนนี้บอกว่ามึงวิจารณ์กูได้ไงกูห้ามวิจารณ์มันถูกไหม
เออ แจ้ง จับอ้าวก็ถ้าแยมเป็นคนเลวแยมก็แจ้งจับไงถ้าแยมมีจิตสำนึกด้วยตัวเองว่าเออกูไม่ดีเองกูผิดเองกูซื้อหมูเน่ามาให้เขาแดกเออโอเคกูผิดยอม
ไม่ใช่คุณต้องแก้ที่ตัวคุณเองแก้ที่สาเหตุจริงไหม
ใช่ค่ะ
เอ๊ะมันจริงเว้ยเราก็แก้ไขมันก็ดีขึ้น
อืม
ถ้ามันยังวิจารณ์อีกคุณทำดีทุกอย่างนะ
อืม
ขอโทษคุณไปร้านที่มันมีมาตรฐานสมมติ KFC หรือไปที่ไหนๆแมคโดนัลล์ที่มันดีๆนะ
อืม
แล้วคุณไปวิจารณ์เฮ้ย อะไรวะเนี่ยกินว่ามันมีนิ้วคนด้วยมันจะเป็นไปได้ยังไง
อืม
เขาก็ไม่ใช่ไอ้นี่มันบ้าเพราะมันมีมาตรฐานแต่ถ้าคุณทำผิดเองแล้วคุณไม่ยอมรับเนี่ยคุณไปโทษคนวิจารณ์มันถูกไหม
อืม ไม่ถูกหรอกค่ะ
ถ้าคุณดีจริงแล้วคุณไม่ต้องกลัวคนวิจารณ์ไอ้ที่วิจารณ์เพราะว่ามันจริงครับที่วิจารณ์มันจริง
อืม
ทำไม ผมพูดเนี่ยนะ คุณฟังสดได้
ค่ะ
แต่แห้งมันไม่ให้
อืม
คุณไปรูลิงก์ไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับไม่ต้องกลัว อันนี้มารไม่มีบารมีไม่เกิด คุณถามลูกๆหลานๆที่เขาเป็นนะใช้พ็อกซี่ใช้สารพัดกับเข้าไป แสดงว่ามันกลัวที่เราพูดมันทั้งปิดจริงไหม
จริง
มึงจะไปกลัวทำไม ไอ้พูดนี่โกหกเท่านั้นเลยไม่ต้องไปฟัง ก็เขาอยากจะฟังเขาเบื่อที่จะดูทีวีของมึงแล้ว
อืม
มีแต่ดาราเราไเลยหลวงดีกันด้วย มึงดีจะโฆษณาทำไมวะ มึงดีประเทศก็เจริญมึงไม่ต้องพูดหรอก ปิดทองหน้าพระ
ไหนบอก เออไหนบอกปิดทองหลังพระไง
ปิดทองหลังพระขอโทษนะครับ
แล้ว
คือมึงฉายนี่มีแต่ไอ้เก่าๆนะภาพเก่าๆแม่งสมัย
อืม
ดนตรีไทยโบราณสมัยส่วนใหญ่ยังไม่เกิดครับ
ค่ะ
อันนี้หรือความดีในหลวงกูถามว่ามึงจะใช้กี่ร้อยปี
อืม
อีก10 ปีมาก็ใช้เงี้ยแหละ
อืม
มันอะไรวะ กูถามว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น วันนี้คือถ้าไม่รักในหลวงออกจากประเทศนี้แม้เอาหลวงกูกระทืบพวกมึงให้มึงบังคับกราบนู่นกราบนี่
ค่ะ
อันนี้หรือประเทศที่เจริญฮะ คุณอย่าคิดว่าเป็นในหลวงผมถามคุณเรื่องแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นนะในประเทศหนึ่งคุณก็อู้ เรื่องแบบนี้เคยเกิดในเกาหลีเหนือ แล้วมันเจริญไหมล่ะ ผมว่านะในหลวงตายงานเนี่ยทำให้ในหลวงเนี่ยเฮงซวยหนักเข้าไปอีกจริงไหม
อืม
มึงเทิดพระเกียรติยังไงวะ ไอ้พี่บอกว่า โปรดเห็นใจนะครับอย่าเอามาเป็นความเกลียดชัง บางคนเขามีเสื้อดำใส่ใช้ริบบิ้นก็ได้
ค่ะ
ไอ้ประยุทธ์ มึงฟังนะ อย่าเอาแต่รับใช้เปรม ฟังทางนี้ ถ้ามึงแน่จริงประกาศไปเลยนะ ใครก็ตามที่บังคับให้ผู้อื่นไว้ทุกข์ใช้ม.44นะยิงเป้าแม่งเลย นะ จบ หรือถ้ามึงว่าคนรักในหลวงจริงนะ ใครก็ตามที่ใส่ชุดดำ ติดคุก ไม่ต้องเยอะหรอกครับ
อืม
3 เดือนรับรองไม่มีใครใส่หรอกจริงไหม
จริงจริง
ไอ้ที่มึงบังคับเขาเมื่อหน้าด้านถ่ายภาพอุ้ยทำไมคนไทยโอ้รักในหลวงมาเต็มเลยคนงี้
อืม
ก็มึงบังคับว่าใครจะกล้าไม่มา ใครจะกล้าซ่าใครจะกล้าถือ ผมบอกคุณถ้าคุณจะฉลองนะปิดบ้านให้สนิทนะครับแล้วฉลองกินเลี้ยงกัน
อ่ะแล้วไม่โดนถล่มบ้านเหรอคะ
นะ อย่าให้มันรู้ดิ
อ๋อ
เพื่อนผมอยู่กรุงเทพเพราะฉลองกันอุตลุดแล้วมันตายหาแล้วช่างแม่มัน
อืม
อันนี้ผมหมายถึงว่า เป็นความชอบความนิยมแต่ละคนครับ บางคนเขาฉลองเพราะว่าเขาสงสารในหลวงหลวงทรมานในหลวงตายโชคดีไม่หลวงไม่ทรมานผิดตรงไหนวะ
อืม อืม
ทำไมไอ้เรื่องตายต้องเศร้าเดี๋ยวผมถามคุณ มันเป็นเรื่องที่ว่า มันเป็นแผนนะไอ้เรื่องพวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองนะครับ กสทช.วางแนวออกอากาศละเอียดยิบ ขอความร่วมมือทีวีในช่วง30วันนี้นะครับ
ค่ะ
แนะนำรูปแบบการนำเสนอรายการช่วงเวลาลิงก์สัญญาณขอให้ช่วยรักษาบรรยากาศของการถวายความอาลัยมันแปลว่าอะไรครับ
ให้ทำความเศร้าไว้ไงก็คือบรรยากาศ
ขอให้ช่วยรักษาบรรยากาศของการถวายความอาลัยการแสดงความรักภักดีพร้อมขอความร่วมมือให้สถานีคิดสร้างสรรค์รายการที่ทำให้ประชาชน ยังคงมีความรู้สึกที่ไม่ขาดหายไม่ขาดตอน
เอา
จากการบรรจัก ฟังแล้วงงนะ เขาบอกว่าให้สถานีคิดสร้างสรรค์ด้วยนะ รายการที่จะทำให้ประชาชนยังคงมีความรู้สึกที่ไม่ขาดตอนจาก บรรยากาศการถวายความอาลัย
อือหือ
ในห้วงเวลาเว้นว่าง การถ่ายทอดสด
อืม
เขาบังคับคุณถ่ายทอดสดใช่ไหม
ค่ะ
นอกเวลานะคุณต้องไปสร้างสรรค์นะ ให้ประชาชนมีความรู้สึกที่ไม่ขาดตอนจากบรรยากาศการถวายความอาลัย
อืมยังก็ต้องไปคิดแป๊บ
ไม่รู้ใครเขียนนะมาเขียนละเอียดดีจริงนะ
เออยังก็ต้องไปคิดแป๊บถ้ายังจะออกสื่อใช่ไหมยังก็ต้องไปหารายการสร้างรายการที่แบบว่าเอาคุณงามความดีเอาอะไรอย่างนี้
เขาไม่ได้ทำเล่นๆนะครับเรื่องซีเรียสความมั่นคงนะ ไม่ต้องทำหาอะไรคือคนจะชิบหายช่างมันนะ
อือหือ
พันเอกดร.ณัฐี สุกลลักษณ์ประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสท.นะครับกล่าวว่า ในวันนี้ สำนักงานคสช.ได้ประชุมกับผู้ประกอบการโทรทัศน์และผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเพื่อชี้แจงในทางการออกอากาศของสถานีวิทยุโทรทัศน์กระจายเสียงได้ข้อสรุปดังนี้ ได้ข้อสรุปนะครับเอาต้องเอาไปทำนะ หนึ่ง ถ่ายทอดรายการจากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเรียกว่าทรท.เนี่ยนะ ให้สถานีโทรทัศน์ในระบบภาคพื้นดินโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมโทรทัศน์ผ่านทางสายโทรทัศน์ระบบ IP รวมถึงสถานีกระจายเสียงของหน่วยงานรัฐ คือทั้งหมดหลงโจ้งนะรวมหมดเลยเชื่อมโยงสัญญาณ ต้องเชื่อมโยงนะครับเมื่อปรากฏสัญลักษณ์โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจต้องจ้องนะ แม่งพระมาแล้วเว้ยให้สวดอาแม่เนี่ย มึงไม่ต้องทำเลยดูไอ้พวกนี้มันสวดผมไม่รู้ศาสนาอะไรนะ มันทำไมต้องสวดแบบนั้นผมไม่เข้าใจ มึงจะสวดเรื่องของมึงอะ
อืม
แต่ถ่ายทอดนะครับ ต้องคอยเพ่งนะเฮ้ยมาแล้วนะไม่ถ่ายทอดเดี๋ยวติดคุก
มีอย่างนี้ด้วย
นะ และออกจากการเชื่อมสัญญาณเมื่อปรากฏสัญลักษณ์โทรทัศน์ลงมาโลกแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง นะคือมันมาลงกันให้ถ่ายพอมาอีกทีปุ๊บให้หยุดนะ พวกเราก็มาให้เชื่อมสัญญาณแต่เป็นช่วงการถ่ายทอดสด พิธี ทำสวดพระอภิธรรม และประโคมย่ำยาม
คืออะไรครับว่าคมย่ำยาม
ประโค มคือบอกเวลาไง
อ๋อ
สมัยนู้นเขาใช้ย่ำยาม ยามก็คือตึงตึงตึงกี่โมงนะ อภิธรรมสวดอภิธรรมคือธรรมที่ลึกซึ้งคือฟังว่าไม่รู้เรื่อง
อืม คุณลุงก็
เฉพาะเวลาเช้าและเย็น
เออ
กรณีพระบรมวงศานุวงศ์หรือกษัตริย์ต่างประเทศมาร่วมพิธี ซึ่งรายละเอียดปรากฏตามตารางถ่ายทอดสดนะ ก็คือหมายถึงว่าเวลาต่างประเทศกษัตริย์มาเนี่ยก็ต้องเผยแพร่ด้วยครับ รายละเอียดเยอะมาก ข้อ2รูปแบบการดำเนินรายการนอกเหนือเวลาการชมสัญญาณจากโทรทัศน์โรงงานเฉพาะกิจประเทศไทย ในห้วงเวลา30วันอันนี้หมายถึงว่านอกเหนือจากการถ่ายทอดสด
ค่ะ
ไอ้ นอกเหนือนี่นะ มีดังนี้
อืม
คือมันเล่นคุมทั้งหมดเลยนะ
อืม
ถ้าไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับ ให้เสนออย่างนี้นะครับ ข้อมูลข่าวสารควรมีความหลากหลาย นี่เขาท่าเว้ยเช่นข่าวสารบ้านเมืองข่าวสารต่างประเทศ รายการพัฒนาประชาชนในประเทศทุกเพศทุกวัย ข่าวสารการปฏิบัติภารกิจรัฐบาล การบริหารการแผ่นดิน สร้างการเรียนรู้แก่สังคม นวัตกรรมเทคโนโลยีไปธรรมชาติ วิธีการเรียนรู้ มันจะพูดไปทำไมวะเนี่ยการรู้ด้านภาษาต่างประเทศสาธารณสุขสุขภาพสร้างวินัย
นั่นน่ะสิ
สร้างประเทศมีความศิวิไลซ์ ให้มีอารยะ เผยแพร่คนต่างชาติเข้าใจ
อารยะขัดขืนว่ะ
การทำซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษ เกี่ยวกับ การจัดรายการเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมเดช มีข้อเสนออย่างนี้นะเสนอแรกนะ รายการที่เกี่ยวกับพระกิตติคุณของพระเจ้าอยู่หัว กล่าวถึงโครงการพระราชดำริควบคุมทั้ง 4,000 โครงการ
โอ้โห
เป็นข้อมูลในภาพรวมที่พระองค์ทรงมีพระราชดำริมันบังคับหมดรายละเอียดนะ
<laughs>
นอกจากคุณจะถ่ายทอดไอพิธีศพเนี่ยนะสวดอะไรของมันเนี่ยนะ คุณจะต้องถ่ายทอดอีกครับ
ค่ะ
พระเจ้าอยู่หัวทำยังไง 4,000 โครงการนะ พระราชดำริพัฒนาประเทศยังไง แล้วยังเอาบุคคลโดยเอาบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงสัมภาษณ์สนัดคอมันใครต่อใครนะ
ค่ะ
ไอ้อะไรถวันดัชนีใครต่อใครบางคนตายไปแล้วนะเอาเก่าๆมาฉายครับ เอาแต่บุคคลมายืนยันว่าในหลวงดียังไงนะไอ้ในหลวงเลวไงไม่ต้องพูดนะครับเดี๋ยวติดคุก เพื่อสร้างภาพให้เห็นภาพที่ยิ่งใหญ่ของในหลวง คือมันต้องร้องไห้แบบเสริมให้เราสิแบบโอ้ในหลวง ตอนผมเรียนพ่อท่านว่าไปนู่นนะ
ค่ะ
คือมึงยิ่งดราม่ามันยิ่งฉายนะ
อืมประมาณนั้น
ในหลวงฆ่าพวกผมทำไม6 ตุลา
เออ
มึงฆ่ากูทำไมจริงๆอันนี้ไม่ได้นะครับ
อืม